คุณผู้ชมครับเป็นการสอดกล้องที่เป็นกล้องขนาดเล็กแล้วก็ต่อสายยาวๆเป็นเหมือนกล้องงูนะฮะเข้าไปในรูซากตึกหลังจากที่เจอสัญญาณซึ่งเป็นแสงไฟจากโทรศัพท์มือถือตรงบริเวณโซน บี บราโวน่าจะเป็นสัญญาณมือถือจากผู้รอดชีวิตที่ติดอยู่ใต้ซากหรือไม่แล้ววันนี้เนี่ยครบสองสัปดาห์พอดีถือว่าเป็นปาฏิหาริย์นะฮะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่สอดกล้องเข้าไปแล้วให้ทีมภาคพื้นดินตะโกนถามเงียบ เลยตะโกนบอกว่าให้ลองปิดไฟมือถือได้ไหม แสงไฟดับแล้วบอกให้ลองเปิดมือถือเปิดสัญญาณไฟแฟลชที่มือถืออีกทีหนึ่ง มีแสงสะท้อนออกมาฮะคุณผู้ชมแล้วจุดที่เจอเนี่ยคือตรงบริเวณด้านล่างโซนบราโวลึกลงไปประมาณสามเมตร
แรกๆก็มานะครับ
เมื่อมีการเปิดปิดสัญญาณไฟมือถือตาม คำแนะนำของเจ้าหน้าที่ที่แจ้งลงไป ถือว่าเป็นปาฏิหาริย์นะครับแต่ยังไม่มีการยืนยันว่า